เข้าไปยังลิงก์ใต้ description นะครับ และจะพบกับหน้าตาดังกล่าว ไปดูด้านขวามือครับ กดที่ Corona Update นะครับ จะลิงก์มาที่หน้าเว็บไซต์ดังกล่าวนะครับ เลื่อนลงมาครับ หาไฟล์ zip นะครับ และทำการดาวน์โหลดเลยครับ ในที่นี้เป็น NohBoard Rewrite เวอร์ชัน1.3.0 นะครับ เราก็ไปยัง บริเวณที่ดาวน์โหลดไฟล์ไว้นะครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์นะครับ ในกรณีนี้ผมเป็น 7-zip นะครับ ก็ extract to นะครับ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาครับผม แล้วก็เข้าไปดับเบิลคลิกนะครับที่ NohBoard เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะพบกับหน้าตาดังกล่าวนะครับ ให้คลิกขวาบริเวณสีน้ำเงินและกดโหลดคีย์บอร์ดเลยครับ หลังจากนั้นเลือก Category สักอันหนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Burning Fish นะครับ ก็จะพบว่ามีรูปร่างของคีย์บอร์ดโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับผม และเมื่อเราลองทดสอบกดคีย์บอร์ดดูนะครับ ก็จะพบว่ามีการไฮไลท์สีขาวขึ้นมานะครับ ถัดไปเราไปดูวิธีการแสดง ในโปรแกรม OBS กันครับ เริ่มต้นนะครับให้ทำการกด Add นะครับ แล้วก็เลือก Windows Capture ครับผม จากนั้นให้ทำการ Add New Source นะครับ ในที่นี้ผมตั้งชื่อเป็น NohBoard นะครับผม ก็ Add Source ปุ๊บ เลือก Windows นะครับ ให้ตรงตามที่เราต้องการนะครับ ก็เป็น nohboard.exe นะครับ ก็จะมีหน้าต่างดังกล่าวโผล่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการ ตัดพื้นหลังสีน้ำเงินออกไปนะครับ ให้คลิกขวาที่ NohBoard แล้วก็เลือก Filter ครับ จากนั้นกดปุ่มบวกนะครับ เพื่อสร้างฟิลเตอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ เราจะเลือก Filter Type นะครับ ให้เป็น Chroma Key นะครับ ในการที่จะตัดฉากหลังสีเขียวหรือสีฟ้าออกนะครับ ให้กด Key Color Type นะครับ เลือกเป็นสี Blue นะครับ ตามที่เห็นนะครับ แล้วก็ มันจะเป็นสีดำๆใช่ไหมครับ ให้ทำการปรับค่า similarity นะครับ ลดน้อยลงมาทางด้านซ้ายมือนะครับ จนกว่าเราจะเห็นสีดำ นะครับ แทนที่สีน้ำเงินนะครับผม แต่อย่าให้มันเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบนะครับว่ามันดำมืดเกินไปเราก็สามารถปรับ brightness ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ดันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาดูนะครับ ก็จะได้ลักษณะ ตามภาพแล้วนะครับผมก็คือจะไม่มี บริเวณสีพื้นหลังนะครับ กดก็มีปุ่มแสดงขึ้นมาเรียบร้อยครับ ต่อไปสำหรับใครที่เป็นเกมเมอร์นะครับ เราไปดูวิธีการเปลี่ยนรูปแบบคีย์บอร์ดนะครับ ให้เป็นสำหรับเกมเมอร์กันครับ คลิกขวานะครับบริเวณหน้าจอแล้วก็กดโหลดคีย์บอร์ดครับ เปลี่ยนจาก Burning Fish นะครับ ให้กลายเป็น JOLO นะครับ แล้วก็ทำการเลือกคีย์บอร์ดสไตล์ที่ท่านต้องการนะครับผม ในที่นี้ก็จะมีให้เลือกสีขาวสีดำนะครับ แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยจะเลือกเป็นนะครับ normal black นะครับผม ซึ่งชอบที่สุดแล้วนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามี feel ของปุ่มนะครับ แล้วกด close ครับผม หลังจากนั้นนะครับจะเห็นว่าพื้นหลังเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ เราต้องกลับไปตั้งค่าที่ OBS นะครับ โดยการคลิกขวานะครับที่ตัว NohBoard นะครับผม แล้วก็เลือกฟิลเตอร์เหมือนเดิมครับ ทีนี้เราจะมีที่ตั้งค่าไว้แล้วเปลี่ยนจาก blue เป็น green ครับผม แล้วก็ปรับ similarity ใหม่นะครับ ให้สีเขียวหายไปนะครับ พอดีพอดีนะครับผม แล้วก็ done นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ผลลัพธ์ของตัว NohBoard อย่างสวยงามแล้วนะครับ แถมทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ กับการเปลี่ยนชื่อโปรแกรมนะครับของตัว NohBoard นะครับ ก็ให้คลิกขวานะครับที่ Setting นะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่ามี Windows Title นะครับ ให้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราก็กรอกไปตามที่เราต้องการได้เลยครับ